วันนี้ผมมีแอปแอปหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับแอปนี้เดี๋ยว รอแป๊บนึง นี่ก็เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปบทเรียนที่หนึ่ง ครับ นี่ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ เป็นการทักทายธรรมดานะครับ
Hello.
สำหรับคนเริ่มต้นนะครับ
Hi.
เดี๋ยวผม จะลองฟังหนึ่งรอบนะ
How are you?
I'm good. How are you?
Good. Do you speak English?
A little. Are you American?
Yes.
Where are you from?
I'm from California.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองฟังอีกรอบนะครับ แล้วก็ พูดตามไปด้วยเลยนะครับอ๋อตรงนี้มันมีเป็นคำภาษาไทยบอกด้วยนะครับ กดตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะครับ
Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
How are you?
How are you?
I'm good.
I'm good.
How are you?
How are you?
Good.
Good.
Do you speak English?
Do you speak English?
A little.
A little.
Are you American?
Are you American?
Yes.
Yes.
Where are you from?
Where are you from?
I'm from California.
I'm from California. เราสามารถกดหยุดได้นะครับ
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too.
Excuse me, are you American?
No.